ในโลกนี้มีตำนานมากมายที่ยังไม่ได้ถูกเปิดเผย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นตำนานที่อยู่ในโลกแห่ง Minecraft โลกนี้ซึ่งเป็นตำนานที่อยู่หลังหุบเขา NPC ได้เล่ามาช้านาน ซึ่งตำนานนั้นได้เกี่ยวกับ wither เอาละหลาน หลานจงไปตามหาหมู่บ้าน NPC ตามแผนที่ที่ตาให้ไป เพื่อไปปราบ wither หลานเท่านั้นที่ทำได้ เข้าใจไหม
ครับ
นี่พ่อหนุ่มมาหาอะไรเหรอ
อ๋อผมที่จะมาปราบ wither นะครับ
อย่างนั้นเหรอ งั้นเจ้าก็ต้องไปเอาของจากผู้พิเศษก่อน ตามข้ามาแล้วกันนะ เอาละพ่อหนุ่ม
ครับ
เดินไปตามทางนี่เจ้าจะเจอผู้วิเศษคนนั้น
ครับขอบคุณมากครับ นั่นมัน
เจ้ามาหาใครน่ะ
ฉันมาตามหาของวิเศษอ่ะ
อ๋อเจ้าคงเป็นผู้ที่ได้ถูกรับเลือกสินะ งั้นข้าจะให้ของวิเศษเจ้าไป
อะไรอะ เออ นี่มัน
นั่นคือชุดเกราะในตำนาน ที่ สามารถจะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้ เอาละตอนนี้ข้าถูกปลดปล่อยแล้ว คำสาปถูกแก้ให้ข้าแล้วเจ้าจงพาข้ากลับไปที่หมู่บ้านที
ได้เลย
โอ้
เอาล่ะถึงหมู่บ้านของท่านแล้ว
ข้ามาถึงแล้วเลยเนี่ย นี่คือหมู่บ้านข้าเปลี่ยนไปเยอะเลย ตั้งพันปีที่ข้าอยู่ที่นั่น ขอบใจเจ้ามากนะเอาละเดี๋ยวข้าจะบอกทางไปหา ของอีกชิ้นละกัน พ่อหนุ่ม เดินเรื่อยไปตรงชายฝั่งตรงนู้นเนี่ย เจ้าก็จะเจอ ตอผู้วิเศษนะจะโผล่ขึ้นมากลางน้ำ ข้างล่างจะมี ก้อนไฟอยู่ให้เจ้า ดำเข้าไปและ เดินเข้าไปในนั้น เจ้าจะเห็นผู้วิเศษอยู่ แล้วเจ้าก็ขอของวิเศษจากเขา เข้าใจไหม
ครับ
พ่อหนุ่ม เจ้ามาที่นี่ทำไมเนี่ย
อ๋อผมมาเอา ของวิเศษนะฮะ
อย่างนั้นเองเหรอ เดี๋ยว เจ้าคือผู้ที่ถูกรับเลือกสินะ เดี๋ยวข้าจะให้ของวิเศษเจ้าแล้วกันเอาละเจ้าของวิเศษนี่ไป
ครับผม โอ้ยเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
งั้นข้าจะเดินไปใกล้ๆแล้วกันนะ
ไม่ถึงอยู่ดี
ชิบหายละ แล้วจะทำยังไงดี งั้นเจ้าช่วยปลดปล่อยข้าด้วยการ ตีรั้วนั่นได้ไหม
ได้สิครับ
ง่ายจริง นี่แหละ ของวิเศษที่ข้าให้เจ้าเอาละข้าอยู่ที่นี่มาถึงพันปีแล้ว
ครับ
ข้าขอ อยู่ที่นี่ต่อไปแล้วกันนะเจ้าไปเถอะ
โอ้ขอบคุณมากครับสำหรับกางเกงวิเศษนี้ ขอลานะครับ
โชคดี อ้าวกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
ครับได้กางเกงพิเศษมาด้วย
อ๋ออย่างนั้นเหรอ งั้น ครั้งสุดท้ายแล้วนะ เจ้าอยากเหาะได้ไหมล่ะ
อยากสิ
งั้น เจ้าก็ต้องได้รองเท้าวิเศษมาก่อน ถ้าอยากจะได้รอง
แล้วจะไปเอาที่ไหนนะครับ
ถ้าอยากจะได้จริงๆอ่ะ เดี๋ยวข้าจะให้แผนที่เจ้าแล้วกัน ให้เจ้าเดินไปตรงไฟที่สว่างนั้นไปเรื่อยๆ เจ้าจะเห็นบ้านท่านผู้วิเศษอยู่
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
นั่นใครมาน่ะ
อ๋อผมนะครับ ผมจะขอของพิเศษหน่อยครับผม
อ๋อเดี๋ยวข้าเอาให้แป๊บหนึ่งนะ เจ้าคงจะเป็นผู้ที่ได้ถูกรับเลือกสินะ เอาละ
ใช่เลยครับ
เอาของวิเศษไป ก่อนอื่นเจ้าช่วยตีบล็อกให้ข้าหน่อยนะ นั่นแหละ ไม่ใช่ตี เปิดเฉยๆนั่นแหละ โอเค
โอ้
ส่วนนี่เอาไว้กันกระแทกเป็นของแถมที่ข้าทำเสร็จเมื่อ1
เยี่ยมเลย
วิก่อนนะ ไม่ถึง1 วิมั้ง นั่นแหละ เจ้าเดินมาก็เสร็จพอดี เอาไป เพิ่งทำนะยังไม่ได้ลงยันอะไรสักอย่างอะ
โอ้
กันกระแทกเล็กน้อยอะนะ ใส่หมวกไว้ นั่นแหละ จะทำให้เจ้าดูแข็งแกร่งขึ้น มีบารมี ทำจากเพชรแท้ โอเค ก็ขอให้เจ้ากลับไป
ครับ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอให้โชคดีละ กลับบ้านแล้วเหรอนั่น เจ้า
โอ้
โอ้ นั่นเจ้าเอาหมวกมาจากไหนน่ะ
อ๋อฉันเอามันจะผู้วิเศษเนี่ยเขาแถมมาทำเสร็จตั้งหนึ่งวิเนี่ยฉันเดินไปก็เสร็จพอดีโชคดีการกระแทกด้วย
อ๋ออย่างนั้น กันกระแทกสินะ โอเค ทีนี้เจ้าก็พร้อมแล้วล่ะ พร้อมที่จะไปปราบ wither นะ ก่อนอื่นให้เจ้ามากับข้าก่อน ข้าจะพาไป บนยอดเขา ที่ สูงใหญ่ จะได้ปะมือกับมันแน่ ขอให้โชคดี พวกข้าจะได้อยู่อย่างไม่หวาดระแวงสักที เอาละ จงเดินตามทางนี้ไป เดี๋ยวอย่าพึ่ง โอเค จงเดินตามทางนี้ไป ขอให้เจ้าโชคดีละ โอ้ย ข้าจะถูกกักขังอีกนานเท่าไหร่เนี่ย นั่นเงาใคร เฮ้ย นั่นใครมาเนี่ย เอ้ย หยุดก่อนพ่อหนุ่ม หยุดก่อน หยุดก่อน
มีอะไรครับ
เจ้ามาก็ดีละ ข้าจะได้ถูกปลดปล่อยสักที คือข้าถูกไอ้พวก wither มันจับขังไว้นะ ไม่ใช่ถูกจับขังสิ ถูกคำสาป โอเค ถ้าเจ้าอยากจะ ผ่าน ข้าไม่ให้ได้ เจ้าจงไปที่ด้านล่างน้ำนี้ เห็นถ้ำข้างล่างนี้ไหม มันจะเป็นน้ำตกอยู่ มันจะมีถ้ำอยู่ในนั้น มันจะมีธนูอยู่ ธนูอันเก่าแก่และศักดิ์สิทธิ์
ครับผม
แต่ก่อนหน้านั้นเจ้าจะได้ปะมือกับปีศาจหมู ซึ่งหวังว่าเจ้าจะทำได้ และ เจ้าจะได้ออกมา ซึ่ง ออกจากประตูนั้น เหล็กข้างล่างนั้นมา แล้วให้เจ้าเข้าไปในประตูนั้น แล้วไปปะมือกับมัน เข้าใจไหม
ครับ โอ้ย มัน ยา สักที นี่กล่องเลยเนี่ย เจ้า เราได้ธนูมาแล้ว เย้ เจ้า wither มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยยิงเข้าแล้วเอ้ย นี่ไง แย่แล้วยิงไม่ไหวแน่ ย่า ย่า เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่เข้า อะไรกันเนี่ย ยิงท่อนบนจะไม่เข้ากันเหรอย่า ย่า เฮ้ยแต่ว่านั่นมันกล่องอะไรกันเนี่ย ดาบใช่ไหม ยา ยา รองเท้าลอยได้ ยา ยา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  ตามด้วยธนู ยา ยา ยิงไม่เข้า เอาดาบไปกิน ยา ยายา นี่แกคิดหนีไปทำร้ายหมู่บ้าน ของชาวบ้านเหรอ ยา เยอะเฮ้ยต้องยิงที่ตัวมาสินะ เยอะ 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 เอาดาบไปกินยา อ้า เออ น้อยนะแก เออ เออ ยิงไม่เข้าเลย หนังมันเหนียวจริงโอ้โอ้ โอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นกับ wither เนี่ย เนี่ยแล้ว ยา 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 เย่ ชนะ wither แล้ว แค่นี้หมู่บ้านก็สงบสุขแล้วสินะ เท่านี้คนชาวบ้านต้องชื่นชมแล้วแน่ แฮะ